ก่อนที่เราจะไปดูข่าวต่างประเทศเอาข่าวนี้ไปก่อนนะคะเร็วๆนี้เดี๋ยวค่าย Exact เขาจะมีละครสนุกๆออกมาสร้างสีสันหน้าจอโทรทัศน์กันอีกแล้วนะคะ เรื่องมีชื่อว่านางสาวจำแลงรักนะคะเหล่ากองทัพดาราเนี่ยทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ประชันกันโอ้ยล้นจอค่ะ
ถึงรักจะไม่รุ่งเพราะเพิ่งเลิกรากับสาวแพนเค้กแต่เรื่องงานหนุ่มผิวเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์กลับมีมาไม่ขาดสายค่ะ ล่าสุดก็ข้ามมารับบทพระเอกให้กับค่าย Exact ประกบกับสาวโอโมแป้งออนจิรา ในเรื่องนางสาวจำแลงกับบทซุปเปอร์สตาร์หนุ่มขาลงที่นิสัยไม่ค่อยดี แถมยังชอบทำร้ายจิตใจของสาวบ้านป่าอย่างแป้งอีกด้วยค่ะ
คือพระเอกเป็นคนที่แบบไม่ได้อะคือเราไม่สนใจฟอร์มจัดมากแบบ โวยวายแบบเอาแต่ใจตัวเองแบบขี้วีนอะไรเงี้ยคือ
ส่วนสองเดอะสตาร์ริทและเกรซก็แท็กทีมลงละครยาวเป็นครั้งแรก ซึ่งทั้งคู่ยอมรับว่าตื่นเต้นมากๆกับงานแสดง แถมยังแอบเกรงเมื่อรู้ว่าต้องเข้าฉากกุ๊กกิ๊กกันด้วยค่ะ
แล้วจะมีสวีทหวานช่วงไหนคะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับต้องให้ติดตามกัน
ยังไม่รู้เลยค่ะ
แต่ก็
ใช่
อาจจะมีให้ชมให้เจอกันบ้างอะไรอย่างนี้
ถ้ามีจริงจะขำไหมคะเพราะว่าก็สนิทกันอยู่แล้ว
ก็คิดว่าขำนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเราก็เจอกันทุกวันตั้งแ
คิดว่าขำ ใช่แล้วเราสนิทกันมากด้วยตั้งแต่
ต่ในบ้านเดอะสตาร์แล้วอะครับ
เดอะสตาร์
แล้วถ้าเกิดมาเล่นแบบฉากมองตาสวีทหวานกันก็คงมีเขินอายไม่ต้องอาย
ลองดูลองดู แค่ลองก็ขำแล้ว
ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดวันต้องเล่นจริง ๆ ก็คงต้องข่มใจเล่น
ต้อง ทำสมาธิกันสุดฤทธิ์
ต้องทำใจต้องทำสมาธิกันแบบ
ใช่อย่างที่หม่อมสอนมา
อย่างมาก
ถึงจะมือใหม่หลายเทคหรือว่าเล่นแข็งไปบ้าง แต่รับรองว่าแฟนๆให้อภัยอย่างแน่นอนค่ะ ก็แหมแฟนคลับของทั้งคู่ตามมาให้กำลังใจกันเพียบ แถมยังทำป้ายไฟเตรียมส่งแรงใจเชียร์ตั้งแต่ละครยังไม่ได้เริ่มเปิดกล้องกันเลยละค่ะ